ทำท่าตามคำบอกกับเต้ยและพี่แก๊ปจากภาพยนตร์พระร่วงมหาศึกสุโขทัย
โอเคค่ะคำแรกนะคะคำว่าเชียร์มวย3 2 1
เฮ้ เฮ้ เย้ต่อยมันต่อยมัน เฮ้ยเหมือนกันนี่
เหมือนกันไหมคะ
ไม่กล้าทำเยอะเลยมันกลัวเสียภาพลักษณ์อ่ะ
ทำไมอ่ะภาพลักษณ์ ทำไม่เยอะเนี่ยเสียภาพลักษณ์มากเลย <laughs> เวลายืนนิ่งๆอ่ะ
นิ่งอะไรกูขยับตลอดเวลา
ท่าต่อไปนะคะ
ครับ
ซอมบี้ค่ะ3 2 1
ซอมบี้เลยทำท่านี้ป่ะซอมบี้ไม่มืออย่างนี้
อ๋อ นี่ไง
ซอมบี้หาไงหาแบบไปหา
โคตรเหมือนพี่เหว่งเก่งนะเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้ไม่เหรอ
ใครเอาพี่เหว่งไปเล่นหนังทีครับ
โอเคท่าต่อไปนะคะท่าออกรบค่ะ3 2 1
พี่เหว่งเป็นม้า
วุ้นโก้
เป็นม้า
จะชักดาบแล้วจะชักดาบแล้ว อ๋ออันนี้มันเล่นเป็นนี่ไงเป็นม้าไง
เนี่ย
โอเคต่อไปนะคะท่านินจาค่ะ3 2 1
เอาเยี่ยม
เหมือนกันหมดเลย3คน
เฮ้ยเหมือนเลยสามคนพี่เหว่งนินจาแนวไหนวะเนี่ย
ไม่เคยเห็นนินจาจะชักดาบเหรอวะ
นินจาฮาโตริไง
โอเคท่าสุดท้ายนะคะท่านักกล้ามค่ะ3 2 1
เสียภาพลักษณ์มากเลย
มั่นใจหน่อยออกมาแบบมั่นใจอ่ะ
ว่าเลิกเถอะ ไม่ค่อยดีเลย